สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ นี่ก็มาพบกับเราอีกเช่นเคยนะคะ Dr. Green นะคะสำหรับวันนี้นะคะเดียก็จะมาแนะนำนะคะเป็นสินค้าของ Dr. Green นะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องน้ำกันบ้างนะคะ ก็จะเป็นเครื่องกรองน้ำนะคะ หน้าร้อนหน้าแล้งแบบนี้นะคะ มีปัญหาทั้งเรื่องน้ำแล้วก็เรื่องไฟจริงๆนะคะ โดยวันนี้เนี่ยที่เรามาแนะนำนะคะ ก็จะเป็นเครื่องกรองน้ำนะคะ เป็นระบบ alkaline นะคะ ก็จะเป็นรุ่น Livpure ตัวนี้นะคะ alkaline นะคะสำหรับใครที่กำลังมองหานะคะ เป็นเครื่องกรองน้ำราคาประหยัดราคาไม่แพงนะคะ ต้องมาสอบถามที่ Dr. Green นะคะ เพราะของเราเนี่ยมีหลายรุ่นให้เลือกด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบ RO นะคะ การกรอง Reverse Osmosis นะคะ หรือว่าจะเป็นระบบ alkaline นะคะ ก็จะเป็นน้ำด่างนะคะสำหรับสายรักสุขภาพนะคะ ก็พลาดไม่ได้นะคะ โดยตัวนี้นะคะก็จะเป็นการกรองนะคะ ด้วยขั้นตอนพิเศษนะคะ ก็จะมีทั้งระบบ RO นะคะ อย่างที่บอกไปข้างต้นนะคะ ก็จะเป็นการกรองแบบ reverse osmosis นะคะ กรองได้อย่างสะอาดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกซีดนะคะ ตะกันตะกองนะคะ แถมตัวนี้นะคะก็ยังมีเป็นตัว UV นะคะที่อยู่ในเครื่องนะคะ แสงของเขานะคะก็จะหยุดการยับยั้งนะคะ การเจริญเติบโตของแบคทีเรียนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็ยังสามารถที่จะตั้งค่าและปรับค่านะคะ TDS ได้อีกด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือความสามารถในการทำให้น้ำบริสุทธิ์เนี่ยไม่เกิน 15 ลิตรนะคะ ต่อชั่วโมงนะคะ โดยการกรองตัวนี้นะคะก็กรองได้ถึง 7 ขั้นตอนนะคะ ดูได้ในรูปภาพเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไส้กรองนะคะ RO membrane นะคะคาร์บอนนะคะ หรือว่าเป็น ultrafilter นะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัว UV อีกด้วยนะคะ UV lamp ตัวนี้นะคะ ก็สามารถที่จะกรองได้นะคะ อย่างสะอาดนะคะ ผ่านการกรองทุกขั้นตอนแน่นอนนะคะ โดยตัวนี้นะคะ น้ำด่างอัลคาไลน์เนี่ยก็จะให้นะคะคุณค่าเนี่ยมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมนะคะ ช่วยบำรุงกระดูกให้แข็งแรงนะคะ แล้วก็มีเป็นแมกนีเซียมนะคะ ช่วยป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือดนะคะ แล้วก็มีเป็นโซเดียมนะคะ ช่วยควบคุมความดันโลหิตนะคะ แล้วก็จะมีเป็นโพแทสเซียมนะคะ ช่วยควบคุมสมดุลของเหลวนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถที่จะทักเข้ามาสอบถามได้แล้วก็ปรึกษาได้นะคะ ที่ Dr. Green นะคะ ID Line เนี่ยก็จะเป็น @drgreen นะคะ หรือจะโทรมาก็ได้ที่เบอร์ 092 638 2366 หรือว่าจะเป็นเบอร์ 0926382229 ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม แล้วก็รับฟังการแนะนำสินค้านะคะ สวัสดีค่ะ